คาอาร์ตี้พี่น้อง บ่มีคนเอา
เมื่อก่อนก็ค่อยจ่อย
เนาะ
มาเด้อ เอฟซี ป้าลุงกินข้าวเด้อ แกงขี้เหล็ก
นี่ ได้หยังกินนะ ฮะ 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 อุ้ย อุ้ย กล่องไหม พอขอ พอขอตัวนี้ เนื้อ นมก่อน เดี๋ยวพ่อให้ ครับ สบายดีเด้อ เพื่อนพี่น้องเอฟซีเบิดจุผู้จุคนเนาะ เป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาว ต่างประเทศ ตามหนวดกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลิน คือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้อยู่กับน้องอาร์ตี้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ กินขนมอยู่ สบายดีเด้อ อาร์ตี้ สบายดีเด้อ ทุจ้า ทุจ้า สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ป้าลุงสู่ผู้สู่คน อาร์ตี้กำลังให้ตื่นนอนพี่น้องเลย มา ไปกินขนมก่อน กินปะ มา แซ่บปะ เนาะ เนาะ แซ่บปะ แซ่บกินอีกอ่ะ ใส่เปิด ให้ตื่นนอน ยังบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ อยู่เฮือน ทานข้าวก่อนพี่น้อง ทานข้าวกับมันแกงผักขี้เหล็ก พอดีทั้งแม่ตี้เพิ่นกำลังสิแกงผักขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย จักสิไปกินบ่ บุคคลแกงก็ได้ มา สิฮู้กันเนาะ ຊັ້ນສູງ เจอຊັ້ນสูงพี่น้อง ผักขี้เหล็กกับไข่มดแดง แกงใส่กันพี่น้องเอ้ย ซื้อไข่มดแดงพี่น้อง แกงใส่ แซ่บเลย ทางนี้กะ
สบายดี สวัสดีจ้า แกงขี้เหล็กของฝากจากเซโปน แนวมัก
มีอันนั้นมันพี่น้อง ใส่กระดูกหมูนำ
ใส่กระดูกหมู ใส่ไข่มดแดง
จักสิเป็นแกงหมู จักสิเป็นแกงมดแดง จักเป็นแกงผักขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย ควันไฟคนอุกคนเอาบาดนี้ หมกกระหมูสูงเสียงนะ โอ้ พี่น้องเอ้ย
หกๆ หน่อยเด้อ
เฮือนครัวก็ฮกแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ กำลังดังฟืนดังไฟพี่น้องเอ้ย ควันอุกควันเอาอยู่ ไข่มดแดงนี่ไปต่อยเองบ่ หรือว่าซื้อเอานี่
ซื้อ
ซื้อ นึกว่าไปต่อยเอง โอ้ ไปบ่ได้ดอก
แต่ก่อนเขาก็เคยต่อยเองอยู่
คาอาร์ตี้พี่น้อง บ่มีคนเอา
เมื่อก่อนก็เคยต่อยเด้
โอ้ เพื่อสิได้บ่ได้ง่ายเลยพี่น้อง ไอ้ต่อยไข่มดแดงนี่ยากเลยนะ คบเจ็บคือหยังนี่ <laughs> โอ้ อ๋อ ตอนนี้เป็นขั้นตอนที่
เตรียมของ
เตรียมของพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวโจะไว้ก่อนจักคราว อ่ะ เดี๋ยวสิมีขั้นตอน เอาทีละขั้นตอน ขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะ มา มา เตะ มาบานก็พอ มา ไป ไป มาสิมา หาไป ฮึบ ฮึบ มา มา เอาบานให้บานเท่านะ เอาบานก่อน เอาบานก่อน เบิ่ง พอเอาบานก่อน เอาบานเนี่ย เกย เกย เอาบานก่อน เอาบานก่อน เอาบานนี่ เอาบานไป ไป ไป เอาบานเด้อ เอาขอเจ๊นะ มาไหม เลย ผีทั้ง บ่าวไล่โทรมาพี่น้องเลยลืม จะไม่ไปส่งเพิ่นอยู่ชะนูอีกพี่น้องเลยเพิ่นขึ้นที่โปน แม่เป็นหูแม่ไปใช้พี่น้องเลย ใช้ไปใช้นะ จ้ะไปพูดเลย
หมดได้ลูกหมดได้นะ
ไปเลยพี่น้อง ผักบัว
หมด
ผักบัวแกงใส่บ่เห็นอ่ะ
แกงใส่ขี้เหล็กแล้ว ผักบัวใส่ผักอีตูแล้ว หมดเด้อลูกหมดเด้อ
บัวเนาะ
บัวก็จนอันนั้น
ก่อยไปเด้อติ
บ่ได้หลีกเลย
ไปแล้วผู้นั่นก็ อาติ จะได้ออกไป ไม่ไปส่งออกไปส่งเบาไล่เพิ่นก่อน
อ้าว บอกว่าเขามาเอาบอกว่า
ฮะ
ไปส่งใช่นะ
ชโนผู้ว่าบุษวัตลืม
โธ่ ไปเดี๋ยวนี้
ฮะ
มาจากนั้น
มาอันใด
แต่สิไปส่งก่อนนะเดี๋ยวใด
ไปส่งก่อน น้องโอ้หมักเล่นเนาะ เป็นลายได้พี่น้องเอ้ยหมักเล่นนี่ ที่แต่บ่มีน้ำหุงตำใช่บาดนี่
ได้กินอยู่ เข้ามาลูกไปออกไปไป มามา มา บ่เป็นเหยียบบักเล่นแม่นะอันนี้ฮะ ออกมา มาเลย ให้ตู
อีตูใส่น้ำพี่น้อง
เขาว่าของเจ้าอยู่นี่เจ้าขายเจ้าได้ราคาเลย
เดี๋ยวเข้ามาข้างในก่อนพี่น้อง
เจ้าขายเจ้าได้ราคาเลย ได้อยู่
พี่น้อง เป็นเก่งให้น้ำยานางพี่น้องเลย น้ำยานางบ่นี่
แม่น
อันนี้ ข้าวเบื่อ
แม่มันยังไตอยู่
โอ้ใช่อ่ะ อ๋อถูกพี่น้อง ไข่มดแดง แม่สุดๆเลยพี่น้องเลยแม่ยังไตผู้ แต่
อร่อย
แม่มดแดงยังไตแบบงุมๆอยู่แบบสดๆใหม่ๆเลย
อัน ของหมักแม่น้องแป้งได้นี่ แกงขี้เหล็ก กินตั้งแต่
เมื่อในจังหน่อยเราเปิดไฟเลย
ใช่ปะตั้งแต่อัน มือสิได้อาร์ตี้2 ปี หาก็สิได้กินนี่
2 ปีแล้วยังทันฮอดอาที่ทันฮอด2 ปีอยู่
ตาเอ้ย ไม่ขอเบื่อกันเด้อ
ตำกระเบือ ใส่บัวพี่น้องเลย
บัวใส่นะ
ใส่บัวใส่ หัวไข่มันวะ ใส่กระเบือ แต่ว่า แต่สูตรแต่ละคู่แต่ละคนอาจจะบ่คือกันหรือว่าจังใดเนาะพี่น้องเพราะว่า ทาง เฮาไฟคือดูเลยคือยังบ่เห็นต้มน้ำอยู่พี่น้อง
บ่ได้ต้ม
ฮะ
บ่ได้ต้ม
ว่าอ๋อ
บ่ได้ต้ม เอาขี้เหล็กมาตำก่อน
โอ้ยบ่ตำก็ได้
ตำหน่อยนึงตำหน่อยนึง
ตำมันบ่แซ่บนะผักขี้เหล็ก เพราะว่าคำตำมันบ่คักนะ พอแล้วสำนะ โอ้ยเนาะพี่น้อง มัน เก่าใบแก่นั่นเพิ่นตำพี่น้องเอ้ย ใบ
แม่นี่จะใบอ่อน
แม่นอยู่ คือพวกก็หกเนี่ยสักหน่อยเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดจุกผู้ทุกคนเด้อที่ว่า บ่ค่อยสะอาดปานใด หก
พวกแม่ลูกอ่อน
นี่ก็จะได้อาตี้ก็ดึงลงเลยนี่
ยาลูกยาอย่าให้เขาแม่ ยา
นี่ก็ คือจังว่าเอื้อยเพิ่นสิมาบ่เฮ้ย
มาวันที่6
ที่6วะ
แม่น
ปีทั้ง เอื้อยอาตี้พี่น้องเพิ่นสิมาแต่เวียงไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงเนาะ ว่าประมาณที่6สิมาที่เวียงอยู่อันหยังไอเทคบ่เฮ้ย
แม่น ขัวหมูก่อน
นี่ทั้งคือสูตรของ
พอแป้งเพิ่นดิ
แม่นสูตรของแม่อาตี้เพิ่น
ขัวหมูก่อน เอาลูกไปนำ <laughs> เอาลูกไปนำผมไปนำ มามามามันน้องมันสิกระเด็นใส่ค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันสิได้ลูกก็ได้
ข่อยเพิ่นบ่ค่อยอยู่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งแม่นะก่อนนะ
เดี๋ยวจังมั่มเดี๋ยวมั่มเดี๋ยวมั่มมั่มมั่ม
เอาให้แน่แม่แน่นะคะ
บ่ต้องให้พอละ เดี๋ยวเบิ่งสูตร แต่ได้คนละสิตำพี่น้องเอ้ย หน่วยว่าบ่ตำว่ะ เพราะว่ามันบ่เคยตำแล้ว ตำใบแก่มันบ่เคยอยู่ เอา เอา
อย่าออกก่อน
เอาบาดนี้
ออกก่อน
ล่มสิไผเนาะบาดนี้ อ๋อ ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ
อ่ะ นั่งซะ นั่งลง
นั่ง นั่ง นั่ง
นั่งนะ นั่งลง อ่ะ นั่งนี่ นั่ง โอเค กูด
โอ้ย ลุกแล้ว เอ้ย เดี๋ยวมาเปิดมาตามหัวคนนั่นเด้อ พี่น้อง สูตรเพิ่น ที่ ขั่วหมูเพิ่นนะ ขั่วซี้นหมูใส่หมู ใส่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย ใส่ผักใส่หยังหลายๆ อย่างอยู่เนาะ
ใส่ทุกอย่าง
มีจังว่าเบื้อง อาหารเบื้องสูง ปะทะอาหารเบื้องสูงพี่น้องเอ้ย ไข่มดแดงกับเบื้องสูง เย็บพร้อมครบนะ
ต้มหมูกันเด้อ
เนาะพี่น้อง เดี๋ยวอยู่ระหว่างต้มหมูพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งขั้นตอนตอนที่พดอุ้ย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 ในหม้ออีกทีเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาบานนี่พี่น้อง มารวยนำกันเลยพี่น้อง ไปดีเด้อพี่น้องพี่วัตถุกุศลเนาะ
มาเด้อ FC ปลาลุงกินข้าวเด้อแกงขี้เหล็ก
พี่น้อง มาพบกับพ่อกับลุงหนวดคิดเข่าคำใหญ่คือเก่าพี่น้องเลย พัก คิดเอ็กมานี่ว้าทุ
ฮ้อน
ฮ้อนเป็นฮ้อนพี่น้องเลย ใส่กระดูกหมูน้ำก็มีพี่น้องครับ ยังเห็นไม่ได้ดอกกระดูกหมูเนาะนี่พี่น้อง พอ
ด้วยแต่มาจอนนี่ไปแล้ว
คำแรกก็ ยำมันอุ่นไข่ แซ่บเสยพี่น้องแซ่บเสยพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คำใดที่บ่สุภาพภาพใดที่บ่งามเนาะ ว่าคำใดบ่ถูกบ่ต้องพี่น้องเลย ส่วนผักพี่น้อง กินเองปลูกเองคั่นเอง ปลูกเองคั่นเองกินเองบ่ เนาะ
เอาอัน อย่างว่าเอาหมกพริกบ่มากัดคือน้องหยังน้องวิบ่น้องหยัง น้องวิบ่กัดหมกพริกกับสมผัก
แม่น เอาแบบจัดยัน เขาพี่น้องอย่ารบกวนแน่เนาะดังแน่สักหน่อยพี่น้องเลยขอโทษขออภัยเนาะ พอดีได้ไปส่งไม้ให้ทั้งเมาไล่เพื่อนพี่น้องมากินนี่ อยู่เซโน มันลืม ว่าทั้งเมาไล่เพื่อนขึ้นที่โปนก่อนมานี่ ทั้ง หลายคนอยู่พี่น้องเลยทั้งจันล่าวทั้งบ่าวจอนเพื่อน พระบุญสารวันเมาไล่ กะ ไปเชียงรายหาคนพี่น้อง ยังเต็มหนวดยังบ่ขึ้น
เจ้าขึ้นมือไหนอ่ะ เจ้าขึ้นมือไหน
ทั้งหมดเนี่ยมาเป็นวันจันทร์ พี่น้องไข่มดแดง ฮอต พี่น้องบ่เห็นมั้งให้เป็นเบื้องคักๆกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ผักเค้ก สมพัก ผักสมพัก บอกพี่น้องใส่ผักสม แซ่บป่ะ
แซ่บ
เฮ็ดกินเองแซ่บเอง แซ่บพี่น้องเอง แซ่บเสย
แล้วหมักแหนกับปานนั้นมันก็เลยแซ่บ
เพราะว่า สูตรของหนวด ทั้งเป็นตำบ่ค่อยให้เป็นตำพี่น้องตำมันบ่ค่อย ลุงหนวดบ่ค่อยมักกินแบบนั้นพี่น้องมันอันแบบเละเพราะ
ข้าวนี่เป็นเม็ดเลยว่ะมันดูหาชิ้นเลยเนาะ มันเนี่ย
มันนี่ยังไม่ได้ไปใช้พี่น้องเลยผู้ใดจะออกไป ให้เป็นหน้าเขาพี่น้องมี ออกไปเบิ่ง
คือว่าเอาเหล็กไทยไปบอกไปตัดไม้อะไร
น้องปูน้องปลาก่อน ว่า น้ำมันบ่ค่อยทำใด ว่า เวลาพระเจ้าคนไปกินเบิดบ่ป่ะไปเบิ่งก่อน ประมาณอีก อาจจะเป็นเดือนสงกรานต์นะพี่น้องจะดูด ถ้าดูดแต่หัวปีมันถึงว่าจะไม่กินมันเอาไม่น้ำกินพี่น้อง ครับ มาสงกรานต์เนี่ยน้องกับสีมาแน่น้องเจ้าของน้องกันเนี่ย เพิ่นกับสีมาแต่กรุงเทพพี่น้องครับ พอดี
ใส่ผักคะให้แซ่บเนาะ ลืมเอาผักคะมาใส่
ใช่ปะครับ คุณทำ ใจครับ อะไรนะใบ อันยานางเนาะ แต่ว่าคนอื่นสิใช้กันหรือบ่บ่ฮู้พี่น้อง แต่ทางเมียหนวดเพิ่นใช้ น้ำยานาง ใส่ไข่มดแดง ใส่กระดูกหมู
คล้ายๆแกงอ่อมนะ แกงอ่อมขี้เหล็ก
ใส่ลูกบัวคุยไข่พี่น้องเลย กะที่แน่เลยขาดบ่ได้เลยคือใส่หม้อเนาะ <laughs> ไม่หม้อนี่บ่ได้พี่น้อง <laughs> นี่บ่หยอกเรื่องหัวเนาะเนาะ
แกงอ่อมขี้เหล็กปะแปง
ขึ้นอ้อมขี้เหล็ก ลองทนห่อนเลยนี่เพื่อกับไปลวกเปล่าเลยนี่ก็บ่เป่ากัน สดๆเลย ตู้น้ำเนาะ
สดก็อ้าบ่
แต่ไปบ่เคยกินมาก มากินเด้อ บ่เคยกินสูตรนี้ รับรอง แซ่บพี่น้อง เคยกินสูตรนี่แหละ <coughs> คนที่บ่มักแกงขี้เหล็กกะ อาจสิมักได้พี่น้องเพราะว่ามันสิต่าง กับแกงทั่วไปหลายคู่หลายคนเนาะบ่คือกันการแกง
มื้อนี้กินข้าวก็สิได้อันนั้นแหน่เพราะว่า ตัวป่วนเพิ่นนอน
อาตีนอนเนาะ
กินข้าว
กินข้าวก็สบายแน่เลย ปกติโอ้ย เก็บชาเลยอย่างไร ดินนั่นดินนี่พี่น้องเลย ว่าวันที่13นี้วันเกิดเพิ่นบ่ฮู้ว่าสิได้ มาทันอยู่บ่เนาะ
วันเกิดน้องอาร์ตี้นะมาทัน แต่ว่า
ทันบ่
ทันแต่ว่าแป้งลงมานั่นเจ้าชีบ่ทัน
เนาะ
พอขึ้นเซโปนวันที่3ลูกผัด ลงมาแต่เวียงวันที่6
ทันเนาะ
มานี่ เพิ่นแล้วเวียกเพิ่นมันก็ ขึ้นเวียงวันที่10บัด
มาอยู่
เพิ่นไปอัน ขึ้นไปก็ไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดเวียกคันว่า อนาคตมีเงินมีคำก็ จะให้เพิ่นเรียนต่ออยู่
ลองคำใหญ่เลย น้องเล็กสมพักเนาะพี่น้องฮะ แบบนี้ก็ มันก็จะขอตัวเข่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว ยันพี่น้อง FC หิวข้าวน้ำฮะ <laughs> ครับ แต่ ไอ้คำนี้ก่อนพี่น้อง
คำโอโอบ่
น้อยปุ๊
เป่าแน่ฮ้อน
คำใหญ่เลยพี่น้องเลย ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ ถ้าว่าบ่สุภาพหรือว่า บ่งามก็ได้ เอาละพี่น้องเลย ครับ ฮะพี่น้องก็ ถือว่า แล้วอันที่เรียบร้อยพี่น้องเลยเมียยังบ่อิ่มหรอกพี่น้องเลย
กินแนวหมักก็เลยกินโดนแหน่กับลูกบ่ค่อยสออะไรกันแหละ กินโดนป้าแป้งเป็นคนกินข้าวช้าเนาะ
เนาะ
มันก็สบายดีเด้อ
ฮะเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องกะถือว่าบ่มีหยังหลายพี่น้องอยู่กับครอบกับครัวกับแม่น้องที่บ่ได้ไปไสมื้อนี้กะสิออกไปให้ไปหน้าคือเก่าพี่น้องไปจอบบังงัวบังควายตามเคย เป็นชีวิตประจำวันเนาะก็มีข้าวกับ <coughs> แกงผักขิเหล็กของฝากจากน้องไชครับแกงใส่ไข่มดแดงใส่กระดูกหมูน้ำในจักหน่อยแล้วก็เครื่องเคียงก็มีพวกผักบัวหัวกินไข่น้ำยานางเนาะแม่นบ่เฮ้ยเนาะยังเผื่อจะหนวดลืมเนาะแต่ว่าลุงหนวดเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ถือบ่ต้องบ่จบบ่งามเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลุงหนวดก็จะได้ลำลาพี่น้องเนาะแต่ให้พี่น้องฝากเปิ๊บกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ครับทางลุงหนวดและครอบครัวมันเด้อพี่น้องเนาะก็ถือว่าบ่มีหยังหลายเนาะก็ก่อนอื่นครับขอขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องที่เบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะให้กำลังใจทางหนวดมาตลอดเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนร่ำรวยเงินทองเฮงๆปังๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ไปเด้อบ๊ายบาย